สวัสดีค่ะ อาจารย์แอนนะคะ เป็นเจ้าของร้านคิ้วสามมิติหัวหิน 3D Eyebrow by Anatta ก็ธุรกิจตอนเมื่อก่อนเนาะปี 2 ปีที่แล้วผ่านมาก็ธุรกิจดีนะคะ มันมีคู่แข่งที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการตัดราคากันด้วยอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าลูกค้าน้อยลงนะคะแล้วก็คิดว่าจะทำยังไงให้ลูกค้ารู้จักร้านเรามากขึ้นนะคะให้มาทำคิ้วกับเรามากขึ้น ก็พอดีมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขารู้จักกับ The Spidery ก็เลยได้คุยกับทีมของ The Spidery นะคะว่าเรามีปัญหายังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ช่วย ฟังปัญหาของเราแล้วเขาก็วางแผนงานให้เรา ก็เลยตัดสินใจให้ทีม The Spidery นะเข้ามาดูแลการตลาดให้อะค่ะ เมื่อเริ่มทำได้ประมาณ 2 เดือนนะคะยอดเพิ่มขึ้นมากกว่า 30% ถือว่ายอดนี่ได้มากกว่า 6 เดือนย้อนหลังที่ผ่านมาเลยค่ะ ผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะการทำการตลาด digital marketing แบบนี้นะคะได้คืนมา 2.2 เท่าเลยนะคะ โดยรวมแล้วนะคะก็คือลูกค้าเนี่ยจะเห็นร้านเรามากขึ้นนะคะแล้วก็จะเห็นผลงานเรานะคะเขาเรียกอะไร feedback เนี่ยค่ะการตอบรับเนี่ยมันดีเกินคาดกว่าที่เราคิดไว้มากเลยนะคะ ท่านใดกำลังมีปัญหานะคะเกี่ยวกับธุรกิจนะคะยอดขายลดลงนะคะลูกค้าน้อยลงนะคะ แนะนำเลยนะคะให้ปรึกษาทีม The Spidery ได้นะคะพวกเขาให้คำปรึกษาพวกคุณได้นะคะทำยังไงให้ลูกค้าเราเพิ่มมากขึ้นยอดขายเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ